สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มากับน้องมอสสองคนนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็อ่าวันนี้นะครับผมก็ได้พาน้องมอสเนี่ยมาเยี่ยมน้องคนป่านะครับ ไม่รู้ว่าน้องคนป่าเนี่ยเป็นชนเผ่าอะไรกันแน่นะครับ ผมผมเนี่ยพยายามสื่อสารกับอ่าน้องเบสกับน้องเขานะ น้องเขาเนี่ยเหมือนจะฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมพูดอ่าภาษากะเหรี่ยงไปน้องเขาฟังไม่ออกนะภาษาอะไรน้องเขาฟังไม่ออกไม่รู้เรื่องสักคำนะ ผมพวกผมเนี่ยก็ต้องใช้ภาษามือเนี่ยคุยกับน้องเขานะก็วันนี้ขึ้นมาดูอาการน้องเนี่ยก็อ่าได้เตรียม กล้วยนะครับผมกล้วยแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ย่างมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีเสื้อผ้าก็มีน้ำแล้วก็มียาด้วยนะครับผมให้น้องคนคนป่านะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบพาเนี่ยน้องมอสเนี่ยกับผมเนี่ยรีบอ่าไปหาน้องคนป่านะก็ไม่รู้ป่านนี้แกได้กินอะไรหรือยังนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ก็ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้อยู่ในป่านะ ก็เดินทางมาไกลพอสมควรเลยนะครับผม ก็เดินไปด้วยอ่าพักไปด้วยนะครับ ก็เดินมาตั้งแต่ช่วงแปดโมงนะ ก็ยังไม่ถึงที่หมายปลายทางของเรานะ แต่ว่าผมมันได้ยินเสียงอ่าน้ำไหลแล้วแหละผมว่าก็น่าจะถึงแล้วนะ ผมก็ <coughs> จำทางไม่ค่อยได้นะคืออาจอ่าเดินอ่าหลงบ้างนะครับผม ส่วนน้องมอสเองเนี่ยก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะเส้นทางนี้ ก็จริงๆอ่ะผมจะไปทางห้างสมิงนะ แต่ผมว่ามันอันตรายเกินไป อีกอย่างผมมากับน้องมอสแค่สองคนด้วย แต่ว่าก็มีพกมีดมาแหละ แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยของเราทั้งสองคนนี่นะ เราก็เลยอ่าเรียกอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเดินมาไกลนะ เส้นทางนี้ก็จะมีแต่ป่าไผ่นะครับผม ก็เพื่อความปลอดภัยเราก็เรียกอีกเส้นทางหนึ่งมา ก็ผมก็ได้ยินเสียงน้ำไหลนะ
เดี๋ยวอยู่ที่เลยค่ะ
เหมือนใกล้จะถึงแล้ว น้องบอลบอกว่าดีอยู่ที่แล้วค่ะวะเขาบอกก็แปลว่าไปดูน้ำก่อนไหมครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม เนี่ยใจนะใจแค่แค่ นี่นะผมบอกให้ค่อยๆเดินค่อยๆระวังนะใจแค่แค่แปลว่าค่อยๆเดินนะครับ ทุกคน ถึงแล้วนะ น้ำใสมากนะ ผมว่า อ่าน่าจะต้องเดินอีกหน่อยนะพอผมอ่ะคุ้นๆกับสายน้ำนี้นะแล้วเครื่องนี้น่าจะต้องเดินไปอีกหน่อยทุกคน ดีพอเลย จะล้างหน้าล้างตาเลยนะ พอพวกผมนี่ก็เดินมาไกลพอสมควรเลย เดี๋ยว เสียเทเสียเสียจู ผมก็จะให้ล้างมือ ล้างมือล้างขาก่อนนะล้างหน้า เสียจูนี่เสียจูก็แปลว่าอ่าล้างมือนะทุกคน เมียขวะ
อืม
อืม เมเมแปลว่าใช่นะโหน้ำใสมากทุกคน เห็นไหม แต่น้ำใสอย่างนี้ เรากินนะเราต้องต้มก่อนนะ ก็โอนนะก็เบอร์อังคุยนะคะอังคุยที่ไปอยู่นะ เดี๋ยวยาฮะ
สวย
แล้วผมบอกว่าถ้าจะกินอ่ะต้องต้มก่อนนะน้ำนี้ ว่าใส่น้ำนะใสมากน่ามาตั้งแคมป์แถวๆนี้มากนะทุกคน ไม่แน่โอกาสหน้านะถ้าผมได้มาหาน้องอีกนะผมอาจจะมาตั้งแคมป์กับน้องนะ ทำกับกุ้งกับข้าวกิน บริเวณนี้เลยนะจะชวนน้องเขามาตั้งแคมป์นะ ดูดิทุกคน บรรยากาศ เดินมาไกลนี่ก็ <coughs> รู้สึกว่าได้สัมผัสกับบรรยากาศเนี้ยรู้สึกสดชื่นนะเหมือนอ่าพักผ่อนไปในตัวนะครับทุกคน มีเสียงนกร้องมากมายอะ ไม่รู้ว่าทุกคน ได้ยินเสียงหรือเปล่านะเพราะว่าในกล้องกับอาที่ผมได้ยินนะอาจจะไม่เหมือนกันนะ ฟังเสียงลำธารนะ มาดีล่ะ
นี่แหละ แล้วเผากองแล้ว
ดีกว่า
นี่เป็น
ดีกว่า
นี่เขา
ต้นไผ่นี่งามนะ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าต้นไผ่ภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับผม เวอร์นะครับผม มีเวอร์ เวอร์ก็แปลว่าไม้ไผ่นะทุกคน ก็อุ้ยชนเฉย พวกเรียก แล้วก็ กล้วย กล้วยภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสากุยเซอร์นะครับผม สากุยเซอร์เดี๋ยวกูอยู่อ่ะจิกว่า
ซากุยเสือ
กูดะ
ซากุยเสือ
สากุยเซอร์นะ หนู หนู
我
โอ้บรรยากาศ คือเขาคน ใครจะถึงแล้วนะ ทุกคน ใครจะถึงจุดหมายปลายทางของเรานะ เออครัว หนู พี่มาหา
有。
อยู่ไหม เหมือนได้ยินเสียงฮู้ฮู้ฮู้นะ ไปคอยเดินดีกว่า คอยไปหานะ ใกล้ถึงนะ นี่นี่ผมจำเพลงนี้ได้ ทุกคนคนเรียกเหรอ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็วแปลว่ามานี่มานี่นะ รีลองพลาดนะ
ไม่เหรอ
เออมาท้องละท้องละผมบอกถึงแล้วนะ ไม่รู้ว่าแกจะอยู่หรือเปล่านะ
พี่น้องปะ
เออเออ เดี๋ยวลองเปิดเปิดน้องบอกเดินดีๆนะ อุ๊ย
ได้เบอร์
น้ำนะกองเนี่ย <coughs> น้ำแห้งแล้วอะคนเนี้ย แต่น้ำเนี่ยมาจากไหนไม่รู้นะหรือว่ามาจากใต้
เออรู้ที่
น้ำบาดาลหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่เลอะเลอะพอเลยนะ
อ่าไอ้เหี้ยพวก
อืมน้องบอกว่าน้ำบาดาลมาจากใต้ดินนะ ก็ น้ำนี่นะ นี่ก็เริ่มจะแห้งนะผมว่าน่าจะมีปีละครั้งน้ำเนี่ยไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะน่าจะมีช่วงหน้าฝนอย่างเดียวนะครับน้ำพวกนี้ พอส่วนหนึ่งบางส่วนเนี่ยมันเริ่มแห้งไปแล้วนะแล้วข้างบนที่ผมมาเมื่อวานเนี่ยแห้งไปหมดแล้วนะทุกคน ว้า หนูโอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมก็งูกับปลาฮู้ฮู้มัวตัวนะ อ่า เดี๋ยวผมจะไปดูว่าแกดีขึ้นยังอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าหายไปไหนนะไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือน้องอะ เอ่อ เป็นยังไงเนี่ย อีกคนหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ว่าเมื่อวานผมมาสองคนนะมาเรียกมาเรียกผมแล้วน้องคนนี้นอนตัวร้อนจีนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะว่า แกเนี่ยยัง ตัวร้อนหรือเปล่านะ เริ่มดีขึ้นนะ เนี่ยเอ่ออันเนี้ยเดี๋ยว อันนี้ว่ะ อืม อืม อู อืม เหมือนเขาจะหิวนะเขาจะจะจับนี้ผมจับนี้เขาก็จับตามผมเออเขาทำอย่างนี้นะอู หรือว่าแกจะหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม
ยำนี่ใช่หรอปะ ชอบ
น้องบอกให้มาเอาใจให้เขากินนะ กินเลยว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องมอนเนี่ย เอาของกินมาให้เขานะ แล้วก็ให้ลองสื่อสารกับเขาดูนะ เพื่อนเนื้อใครนะเนื้อใครเดี๋ยวจู้เสนะอ่ะ
อืม
เนื้อใครใครอยู่เดี๋ยวเออนะเอามาเอาเอามาเอาช่องเดี๋ยวมีอยู่เว้ยเอามาเอาสากุยอ่ะ
อืม
เอามาเอามาเอาเซ่เลยอ่ะน้องช่วยเซ่อ่ะ
อืม
คือค่ะ ก็ก่อนผมจะให้ ของกินเขานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้น้องเนี่ยใส่เสื้อผ้าก่อนนะ ยุงก็น่าจะเยอะมากๆเลยนะ ยุงเต็มเลยอ่ะโอ้ ตายตาย ผมจะทายากันยุงให้น้องด้วยนะนี่ ตรงนี้อืมทาจุทาจุ อืมเดี๋ยวทาจุ
ใช่จู
เดี๋ยวชาจุชาจุ ชาจุแปลว่าให้ทามือทาแขนนะทุกคน อืมดูน่าจะกัดแกนะ จะจงไอ้หัวเออจะจงไอ้นะอืม ไอ้ไอ้จุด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 นะ ไอ้เยอะนะ อันนี้ อืมอืม อืม อืม
ใช่
อืมอืมใช่ให้ทานะให้น้องแกทานะ อันนี้ ถ้าถ้าอันนี้เสร็จ ผมจะพูดยังไงผมก็ไปแล้วเนี่ยถ้าอืมอืม อืม ถ้าอืม อืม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  อืมอืมโอ้ โอ้โห โอเค นี่คือยากันยุงแบบฉีดแล้วก็แบบทานะ อุ้ย ยุงเยอะมากเลยทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะยุงเยอะมากๆผมก็อ่าได้เตรียมยากันยุงแล้วก็เสื้อผ้าเสื้อผ้าให้น้องนะให้น้องใส่เสื้อก่อน ดู ดู
จะถ่ายคุยมา
ที่จับผมใหญ่นะ ผมคนจะสักๆมากนะ น้องเนี่ยก็คือน่ารักมากนะยอมให้ผมถูกน้องเอ้ยถูก ถูกเนื้อเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ถูกเนื้อ อ่าแบบว่าอ่า แบบว่าผมจับมือจับแขนจับอะไรได้หมดแล้วก็ ผมเนี่ยไม่ตั้งใจที่จะจับหัวเขานะ
สวยกันแล้ว
อืมผมแค่แบบว่าจะสวมใส่ให้น้องใส่เสื้อผ้านะ น้องก็ไม่ได้ทำร้ายผมแต่อย่างใดเลยนะต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมว่าถ้าน้องเขาฟังที่ผมพูดได้เนี่ยสื่อสารได้เนี่ย ก็น่าจะดีนะแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่ชนเผ่าไหนกันแน่นะครับผม นี่เสื้อผ้าที่เอามาให้ เอามาให้อ่าให้ ให้อีกคนหนึ่งอ่ะใส่เสื้อด้วยนะอืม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 โอเคหู โอเค
กูนะไม่เพื่อน
ยี่เฉยนะ
เย่เย่ ไม่เคยไปไม่ได้เลย
ไว้อ่ะ เดี๋ยวจะให้น้องมอนเนี่ยก็มาให้ของกินนะ จะให้น้องเนี่ย ดู ให้อ่าเชื่อมความสัมพันธ์กันนะเพราะน้องเนี่ยน่าจะอายุพอๆกับน้องมอนนะครับผมก็เลย เดี๋ยว
พ่อคุยกันแล้ว
ชู ดีขึ้น เดี๋ยวใส่มิเตอร์ก็ดีอยู่
ไอ้เชื่อเจอ เดี๋ยวเอาเพื่อนเอาลองดึงนะ
อ่าพี่เอา มาพี่เอาเวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอา มาพี่เอา ไอไอไอไปว่าข้าวเหนียวทุกคน
อ๋อเยอะ
น้องมอสทำให้อยู่นะ กินเสร็จแล้วเสร็จผมก็จะให้น้องเนี่ย อ่ายาให้ยาพลาไว้นะ แต่น้องเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนหายนะแต่ไม่รู้เมื่อวานเนี่ยเกิดอาการ แบบตัวร้อนมากเลยหรือว่าเขาหิวด้วยนอนนอนซมอย่างเงี้ยนะผม หนูเขากินใหญ่นะทุกคน
โอเค
เหมือนแกจะหิวมากๆคว้าเอามันเท่เลยค่ะ ที่เล่นในกระเป๋านะ เออ
พ่อแม่แม่บ้าน
เอาลาเฉลี่ย นึกก็น่ะพออยู่ เออถ่ายซี่มา
เออกิน
ทำไมนี้โอ้อะ
เออกิน
โอเค น้องนี่กินข้าวเหนียวอร่อยอร่อยนะจะให้น้องมันเนี่ย เออให้กินน้ำนะ เดี๋ยวข้าวเหนียวติดคอนะครับทุกคน
เดี๋ยวมันได้อย่างกินเลย
เมื่อกี้เนี่ยเวอองเชียผมบอกให้อีกคนนึงกินด้วยนะไม่รู้แกจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะ
อ่ะ
เออไปไป
อ่ะอ่ะ
เอา มาเพื่อนสักกุยชิควะ สักกุย
เดี๋ยวกินละ
นี่กล้วยนะ พอเดี๋ยว
เดี๋ยวทำกัน
ก็น้องกินเสร็จนี้ผมก็จะเอายาให้น้องไว้นะเพื่อฉุกเฉินหรือไม่สบายนะผมก็จะ บอกเขานะ ไม่รู้แกจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะ คือผมไม่รู้ว่าแกเป็นคนป่าหรือว่าคนลี้ภัยหรือว่าอะไรกันแน่นะครับผม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ชนเผ่าไหนกันแน่นะครับผม คือน้องเนี่ยอยู่กันแค่สองคนนะ
โอเค
ก็ วันนั้นที่ผมมากับน้องเบสเนี่ยก็น่าสงสารมากเลย ไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นพี่เขาหรือน้องเขานะที่มาเรียกผมลงจากห้างนะ ตอนแรกผมก็กลัวๆนะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคน ก็ลงมาดูก็น่าสงสารมากนะนอนซมอยู่น้องเบสไปจับตัวก็ตัวร้อนมากๆอืม แกแกน่าจะหิวนะ ก็วันไหนถ้าผมว่างมาอีกนะ ผมก็ จะมา ตั้งแคมป์กับน้องแถวนี้นะเพราะต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะบรรยากาศที่เนี่ยมัน
อันที่
บรรยากาศดีมากๆนะทุกคนเนี่ย มีน้ำไหลตลอดนะก็เสียงนึกถึงน้องน้องตลอดเลย อืมเอาเนี่ยโอเท่ดา
เดี๋ยว
ว่าพี่โอเท่โอเท่ไปเลย
我这样，
อืมน้องเขาไม่พูดไม่จาน้องเขาไม่รู้เรื่องอะไรนะ
要不要？
กลัวเขาเหนียวติดคอนะน้องมอสเปิดน้ำให้นะ น้องทักก็อย่า
เดี๋ยว
เอาเอามาเอา
หืม
อืมแต่กินกล้วยนะ
อาที่ร้องไห้อะ
ที่ไหนก็ที่ไหน อ่ะที่ไหนเยอะอ่ะ อืมแกกินใจเลย อืมอืม
不知道。
ตก ก็ ไม่รู้ว่าน้องอีกคนหนึ่งเนี่ย ไปหาของป่าหรือเปล่านะผมก็จะสื่อสารกับเขาก็สื่อสารลำบากนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว บรรยากาศรอบๆทุกคน ก็เมื่อวานนี้เรามาจากทางห้างสมิงนะก็คือเรา เนี่ยมาจากทางนู้นแล้วก็โผล่โผล่โผล่มาตรงนี้นะก็วันนี้ ผมก็เลี่ยงเส้นทางอะมาอีกเส้นทางหนึ่งคือเดินเส้นทางนี้ก็คือเดินไกลนะมันมาจากทางนู้นเลยข้ามเขามา ไกลพอสมควรนะทุกคน ก็กลัวจะได้กลัวน้องมอสเนี่ยจะได้รับอันตรายด้วยแล้วก็ตัวผมด้วยก็เป็นห่วงความปลอดภัยนะถึงถึงว่าผมจะเอาบี้มาก็เถอะนะ เพราะว่าห้างสมิงเนี่ย มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวทุกคน <coughs> ถ้ามาคนเดียวไม่สมควรมาคนเดียวเลยนะครับ ก็ควรจะมีเพื่อนมาด้วยนะครับผม
แม่
น้องเขากินเสร็จแล้วนะ คงจะอิ่มนะทุกคน โอ้โหโอ้โหมุ ผมก็พูดไม่รู้เรื่องโอ้ผมก็ฮูฮูไปนะทุกคน <laughs> น้องวันนี่หัวเราะผมก็ ก็ตอนนี้ก็ น่าจะเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวกันกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อ่ามีธุระที่จะต้องไปเหมือนกันนะ ก็วันนี้ใช้เวลาครึ่งวันเนี่ยมาตั้งใจมาหาน้องคนป่าที่อยู่ในอ่าเพลิงหินแห่งนี้เลยนะ ก็คือมาดูอาการน้องเขาด้วย แต่ว่าผมมาแล้วเนี่ย น้องเนี่ยก็ ไม่มี อ่าไม่ไม่ตัวร้อนนะ หรือว่าไม่พบอาการสั่นแต่อย่างใดนะทุกคน แต่ว่าเหมือนเขาจับท้องเขามึงจะหิวมากๆเลยนะ ผม ผมก็ได้เอายากันยุงเนี่ยเอาไว้ให้เขานะ ก็พารานี่ทุกคน พาราผมจะให้เขาไว้นะไว้ อ่ะขวดช่วยน้องเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปสื่อสารกับน้อง อืม อืม อยู่ซิ เบอร์เก็บเบาใส่ชุบพึง อยู่ซิเวลาเออเออเออ อืม อืมอืมอืมคูคูคูลองคู ลองคูเออก็ เอาอยู่นะ อยู่อยู่นะ ผมจะสาธิตการกินให้ดูนะผมจะบอกว่าเวลาเป็นไข้หรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้กินนะเพราะว่าแกเนี่ยอ่าอาการแกเนี่ยดีขึ้นนะตัวไม่ร้อนเลยนะ ดอกเนี่ยอืมอืมอืมตัดครึ่งนะ เออกินครึ่งเออครึ่งอืมอืม ก็ นี่ อู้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 โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค อุ้ย โอเคก็ ตอนนี้พวกผมก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะเพราะว่าผมก็มีธุระก็ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันแล้วนะ เดี๋ยวผมเองก็ต้องเดินทางกลับบ้านอีกไกลเลยนะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะมาดูแกบ่อยๆนะ แล้วก็อาจะ มาตั้งแคมป์พาน้องมอสมาตั้งแคมป์ทำกับข้าวที่นี่นะเพราะบรรยากาศที่นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะ อากาศดีมากทุกคนไม่ร้อนเลยนะดู อากาศร่มรื่นเลยทีเดียว ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องขอตัวกลับบ้านละ ก็ใครที่มารับชมผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยกับน้องมอสด้วยนะครับผมน้องมอสเนี่ยก็ อ่าเดือนหน้าก็จะเปิดช่องแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามน้องมอสด้วยนะครับผม โอ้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  อ่า พี่ไปแล้วนะ ไม่รู้น้องแกจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้อ่า พี่มาอีกพี่จะเอาของมาให้นะแล้วก็จะมาตั้งแคมป์อาจจะมานั่งเล่นด้วยนะจะอาจจะมาผูกเป็นเนอะวู <laughs> ก็ไม่รู้นะฮูน้องเขาฮูฮูอย่างเดียวเลยทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวกันกลับบ้านนะ เออ bye bye ครับผม bye bye ครับ โอ้เหมือนน้องเขาจะมาส่งพวกเราด้วยนะ ดูทุกคน อู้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  ไปละ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวคอยมาหาน้องเขานะถ้ามีโอกาสอีกนะครับผม พอใช้เส้นทางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลเลย ไว้เจอกันขึ้นมานะครับผม